โอ้โหเซ็งเลยอาทิตย์นี้
หยัง
แพ้ แพ้อีกแล้ว
เออ
แพ้พร้อมกันเลยหัวอกเดียวกันเลย
บ่อยากแพ้ด้วยกัน
บ่
บ่อยาก
<laughs> กะลิเวอร์พูลมันพากระจอกแมนยูก็เลยกระจอกนำ
ให้แพ้ก่อน ให้แพ้ก่อน
เออแมนยูแพ้ก่อนก็จริงอยู่
เออมาลาไฟฟ้าไฟฟ้าสวย
เออ
What the fuck?
Oh no. เป็นไงเปิดเรียนไหมคณิตศาสตร์ดีบ่เก่งบ่
ดีแล้วก็สุดยอด สบายมากเลย
อังกฤษเด้อังกฤษ
โอ้ยเอากินนี่พัน
เว้าฉลุยเล่นบ่ภาษาอังกฤษ
แมน
เย็ดเย็ด
โนโน
<laughs> เฮ้ย พิมพ์ เบิ่งนั่น
ให้
บ้านใดวะ คุ้นหน้าบ่
บ่
เฮ้ยฝรั่งเฮ้ย เฮ้ยไป
อ้ายล่ะไป
ทดสอบภาษา ไป
เจ้าละ
ไผสิเว้าเป็น
ไม่ไปอ่ะอ้ายล่ะไป
นี่เด้ลิเวอร์พูลนี่ต้องเว้าภาษาอังกฤษได้
บ่เกี่ยวอ้ายแมนยูบอกภาษาอังกฤษกัน
ไปเอาไปทั้งคู่เลยไป
แม่น
ไปไปไป
อ้ายไปที่ไหน ไปทำไม อ้าย
What?
อ้ายละเจ้าละไป ไปวะ
ไปทีละโตเพิ่งเปิดเรียนมาว่าแม่นบ่ เว้าเลย What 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 แปลว่าอะไร
แปลว่าอะไร
ก็ถามมา what แปลว่าอะไร
ก็แปลว่าอะไร
เอาเราสิมาถามอ้ายอ้ายสิฮู้บ่อ้ายถามตัวว่า what แปลว่าอะไร
ก็ยังว่าวัวแปลว่าอะไร
เอาบ่
โอ้ยนอ
กูหังแต่ซัว
You go home what นี่ของแท้นี่
What?
ไอ้เว้า
บอกไว้สุดที You go you go home
แม่ง
You
อะ
you
อยู่จังได้คอยบ่แม่นคุย
เออบายนี่ ฝรั่งเว้าลาว
คอยจำเจ้าได้บ่อ้าย
เจ้าจำข่อย
เออเจ้าจำคอยได้บ่อ้าย
วะ
ไอ้เพียวบ่
แม่น
คอยเลออน
เบิ่งหน้า อ๋อบักอันลูกฝรั่งนั่น จื่อได้จื่อได้
คอยไปอยู่อังกฤษแต่น้อย
แม่นบ่
ผู้ใด ไป
กับบักเลออน
เกิดบ่ทัน
ฮะ
เกิดบ่ทัน
<laughs> เกิดบ่ทันเออแม่นมันไปแต่น้อย โตเกิดบ่ทันดอก เออ นี่ล่ะ อ้ายสิแนะนำให้ฮู้จัก โตเกิดบ่ทันดอก นี่ บักเลออนแต่กี้เป็นฝรั่งน้อยๆ ลูกแม่ใหญ่ศรี ตอนนี้เพิ่นไปอยู่ไสเกาะ
เพิ่นไปอยู่ลอนดอน
เออ ไปอยู่นำแม่กับพ่ออยู่ลอนดอน โตเกิดบ่ทันดอก ไปเอาน้ำ เอาน้ำเอาท่ามาให้อ้ายไป เออ อ้ายมาเล่นนำ เป็นจั่งใด สบายดี
สบายดีอ้าย อ๋อ แต่แม่ใหญ่ข้อยเพิ่นโทรหา เพิ่นคิดฮอดข้อยหลาย เพิ่นให้ข้อยมาเลือก อบจ.
อ๋อ บ่แม่น อบต. ติ
จั่งว่า แม่นบ่
อบต. อบต. เออ
เพิ่นโทรมาว่า
อบต. อยู่ลอนดอนแม่นบ่ เฮ้ย แม่น อยู่ลอนดอน มัน โตได้เบิ่งบอลบ่ บอลพรีเมียร์ลีก เคยไปเบิ่งบ่
ฟุตบอล ข้อยรักเป็นชีวิตจิตใจ I love football
ตามมาเลย
โอ้ นั่ง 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 เป็นจั่งใด
ฟุตบอลนี่ข้อยเชียร์มาตั้งแต่เด็กน้อย ข้อยเล่นฟุตบอลนี่ ข้อยมักแฮง มักหลาย อ้ายเอ้ย โอ้ ติดหู เชลซี
ว้าว เด็กสิงห์ เด็กสิงห์ เด็กสิงห์
เชลซีนี่ ปีนี้ข้อยว่าแชมเปี้ยน แมนยู ลิเวอร์พูล กระจอก
ฮะ
แมนยู ลิเวอร์พูล ข้อยว่ากระจอก
เดี๋ยว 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 โตว่าหยังนะมึงหั่น
เชลซี เชลซี แชมเปี้ยนนี่เบิ่งไว้ แมนยู ลิเวอร์พูล ขี้กาก นัมเบอร์วัน
คือว่าจั่งซี้วะ นี่ บักนี่เด็กหงส์ กูเด็กผี
โอเค
มึงคือหยามกันคักแท้ เอาไป บ่ต้องแดก เอา ถือหน่อย เอา ไป หนี บ่ต้องแดก บ่ต้องแดก บ่ต้องต้อนรับหัวมึงหรอก
แล้วเป็นหยังคือบ่ให้ข้อยกิน
บ่ต้องแดก
เป็นแม่มันหยัง ข้อยเชียร์เชลซี กูไปขี้ใส่เฮือนมึงบ่